สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยchannel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงแรกของมื้อวันที่ 13 เดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2567 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุโซนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางค่ะเน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องในคลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายจากลุงติ้งเชียงคานค่ะมื้อนี้ลุงติ้งเล่ามาเน้นให้คู่เดียวเลยนะคะคือจังอันงวดที่ผ่านมาเนี่ยลุงติ้งเราเน้นให้94คู่เดียวนะคะมื้อนี้ก็เช่นเดียวกันลุงติ้งบ่เอาหลายคู่เอาแค่คู่เดียวเท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ2ตัวคู่หนึงแล้วก็3ตัวคู่หนึงเท่านี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้ค่ะจากลุงติ้งเชียงคานนะคะแนวทางของลุงติ้งสิมีตัวใดแน่ พ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้ พร้อมๆกันค่ะ ลุงติ้งคะสวัสดีค่ะ
เออหวัดดีหวัดดีโอ้ <laughs> มือขันรอวันอังคารมันสักกายวันอังคารนะ
ค่ะ
เออวันอังคารมันเรียกออกวันจันทร์บอก
ค่ะ
ว่า37วันที่9ว่าออกลาววันนี้เขาว่านะ
แมนค่ะลุงติ้ง
โอ้คือว่าดีเห็นออกไปเล่นเล่นไปออกลาวเอาคุณก่อนตอนนั้นนะโอ้เจ็บบ่ออกหรอกใครอะ
ค่ะ
วันนี้มันน่าสุดวินนะ
ค่ะ
เออสุดจับบินกันนะบางคนเฮินมักวินนะเฮินบ่มักน้อยตัวนะ
ค่ะ
เออสองตัวนี้โอ้ย18ตัวก็เอาลูกติ้งว่าแต่มันเข้าเฮอซั่นว่านะ
ค่ะ
เนาะบ่เป็นหยังสิเด้คันจักได้ซั่นก็สิเอาลงให้อยู่สิเด้
ค่ะ
แล้วก็เน้นนั่นแหละตัวเดียวหั่นนะเน้นนะ397หั่นนะตัวเน้นๆมันนะ
397บ่คะลุงติ้ง
เออหั่นนะตัวเน้นๆมันนะ397นั่นแหละ
โอ้
หาซื้อบ่ได้แล้วหั่งเนี่ยลุงติ้งไป เชียงคานเมื่อวานนี้
ค่ะ
นำเบิ่งเขานั่ง เถียงกันสลาอยู่นำธนาคารอยู่นำไอ้ นำโรงพยาบาลนะ
ค่ะ
โอ้ฉันเห็นว่าแต่มัน97เพิ่นให้กวนซื้อเบิดอะฉัน
ค่ะ
ผู้ใดเห็น เฮาว่าฉันโอ้ห้ามเลยว่าบ่ได้จักใบซ้ำ
อืม
โอ้กูสิได้เล่นอัน เอ๊ะก็สมหมดแล้วเนี่ยว่าสิเด้
ค่ะลุงติ้ง
ไปซอกบ่ได้เด้นะจนตั้งหลายก็บ่ได้5397
ค่ะ
497ก็บ่มีว่าแต่97แล้วบ่มีเลยอะมี3ตัวอันท้ายก็บ่ได้สักตัว
ค่ะ
โอ้ว่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอาไปให้แน่นะหาจำลงไปให้แน่มันสุดท้ายแล้วเพราะว่ามันเห็นนั่นก็มีตัวเดียวหั่นแหละ
ค่ะลุงติ้ง มัน
เอาสำนีเด้อ
อ้าวบัดนี้ลุงติ้งฝันดีบ่คะลุงติ้งคะ
นะ
ฝันจังไดบ่คะวันนี้
โอ้ เมื่อคืนนี้มันปั่นผู้สาวใช่เลยโอ้โหงามงาม
ค่ะ
โอ้ อยากได้เด้สันอยากได้เอาไปอัน เป็นลูกเคยอีเมเด้สันเห็นเว้าอยู่นะ
ค่ะ
เอาอยากได้ก็ เอาแม่สิเด้บ่ใช่ว่าสิได้ว่าหยังสันอันผู้สาว <laughs> ตามหูแล้วนี้สิเด้
ค่ะ
หูแล้วนี้ก็ฟัน เข้ามามักยุงซะนะ
ค่ะ
โอ้ว่าสิเด้เราเขาเบิ่งมือแรงมือนั้นไปเยอะปะเทือมันปั้นอยู่เรื่อยไล่มืออยู่สิเด้แล้วปั้นเมื่อคืนนี้นี่นึง
ค่ะ อืม
นะก็ว่าเขาหาอยู่เราเบิ่ง เพราะมันเบิ่งแล้วยังไปยังมาก็บ่ไปทางใดหรอกนะ
ค่ะลุงติ้ง
มันก็ตัวนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ
เอาสำนี้แล้ว
โอ้ซ้ำนี่บ่คะลุงติ้ง397 เนาะค่ะเนาะ397กับ97นะคะ
สำนั้น เออ
จ้าจ้าจ้าลุงติ้ง ขอบคุณลุงติ้งหลายๆค่ะ
เอาโชคดีโชคดี
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ สรุปแนวทาง ท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางจากลุงติ้งเชียงคานค่ะมื้อนี้ลุงติ้งเชียงคานกะมาโค้งสุดท้าย เอาแบบตัวเดียวเลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ เอาเลขวินของลุงติ้งค่ะมี5ตัวค่ะวินค่ะมี2 3 4 7 9ค่ะวินมี2 3 4 7 9ลุงติ้งเราจับคู่ให้นะคะ2ตัวเม็ดเดียวแล้วก็3ตัวเม็ดเดียวเท่านั้นนะคะพี่น้องคะ คือ97นะคะพ่อแม่พี่น้องงวดนี้ลุงติ้ง97นะคะ3ตัวก็จะเป็น397เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อมีซ้ำนี่นะคะแนวทางของลุงติ้งมื้อนี้โค้งสุดท้ายนะคะ ตัดให้เหลือคู่เดียวเท่านั้นเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาจังใดก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอเอาไว้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ เอาลุงติ้งแล้วก็ฝันดีพร้อมเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะฝันดีนะคะตามที่ลุงติ้งเราบอกสู่ฟังแหละค่ะพ่อแม่พี่น้อง พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะอันความฝันนั่นก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะแต่ว่า บางคนนี่ก็ฝันแม่นเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางมื้อนี้จากลุงติ้งเชียงคานค่ะจังใดกะ ให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนำไปพิจารณาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อสำหรับงวดที่ผ่านมาลุงติ้งเราก็ให้เม็ดเดียวคือกันเราให้94นะคะงวดนี้ลุงติ้งให้เม็ดเดียวคือ97นะคะลุงติ้งเราเอาหลักร้อยมาใส่คือ3นะคะก็เลยเป็น397นะคะพ่อแม่พี่น้องคะงวดนี้ลุงติ้งเราก็มั่นใจนะคะพ่อแม่พี่น้องคะจังใดกันนำไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะพ่อแม่พี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตาม รับชมรับฟังนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคหมานหมานลำลำรวยๆเฮงๆปังปังค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลแนวทางมื้อนี้นะคะขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจาก ลุงติ้งเชียงคานค่ะแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางที่ทางรายการนำมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะมีเพียงส่ำนี้แนวทางของลุงติ้งที่นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนในโค้งสุดท้ายนะคะเอาไว้พ้อกันใหม่ กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาพ่อแม่พี่น้อง บ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ